สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแจกสูตรขนมใบบัวนะคะ หรือว่าขนมฝักบัวนะคะ อ่า ที่เห็นอยู่นะคะ ก็วันนี้จะมาพาทำนะคะ ขนมใบบัวนะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีแป้งข้าวเจ้านะคะ หนึ่งถุงคือหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็จะมีแป้ง อ่า สาลีอเนกประสงค์นะคะ อีกสามส่วนนะคะ คือสามในสี่นะคะ ก็ผสมแป้งทั้งสองอย่างค่ะ หลังจากนั้นก็จะเติมน้ำตาลนะคะ หนึ่งกิโล หลังจากนั้นนะคะ ก็นวดแป้งนวดน้ำตาลนะคะ ให้เข้ากัน ก็พยายามนวดนวดนวดนะคะ ผสม ให้เข้ากันนะคะ ส่วนน้ำที่เราจะใช้เติมลงไปนะคะ ก็จะเป็นน้ำใบเตยนะคะ ที่ผสมกับสีผสมอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกะทินะคะ ใช้กะทิกล่องกะทิสดก็ได้นะคะ กะทิกล่องนี้ห้าร้อยกรัมนะคะ ก็จะนวดให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ค่อยทยอยเติมน้ำลงไปนะคะ น้ำจะเป็นน้ำใบเตยนะคะ ที่ผสมกับสีผสมอาหารนะคะ สีเขียว ค่อยๆเท ค่อยๆนวดแป้งเรื่อยๆนะคะทุกคน ตอนแรกทำก็ลองผิดลองถูกเหมือนกันนะคะ กว่าจะได้ออกมาสีสวย ขนาดนานๆทีทำก็ยัง อ่า ได้ไม่เหมือนเดิมทุกครั้งนะคะ แต่ว่าแป้งนี่ก็จะพักแป้ง เราจะพักแป้งในตู้เย็นนะคะ หนึ่งคืน ก่อนที่เราจะนำไปทอด ก็ลองดูหลายวิธีแล้วนะคะ คั้นใหม่ๆนี่เอาเอาไปทอดจะไม่ค่อยขึ้นนะคะ ต้องพักแป้งไว้ในตู้เย็นก่อน เราก็จะนวดแป้งแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยเทน้ำลงไปเรื่อยๆนะคะก็นวดนวดเหมือนคลึงคลึงแป้งนะคะ ยิ่งนวดนานยิ่งดีนะคะ บางคนก็ถ้าถนัดตีนะคะ ก็ใช้ทัพพีหรือว่าใช้ตัวที่จะตีแป้งนะคะ เป็นตะกร้อตีนะคะ มาตีก็ได้ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะใช้เครื่องปั่นนะคะ ปั่นให้แป้งละเอียดเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะไปปั่นเราก็จะคั้นแป้งให้เป็นเนื้อละเอียดก่อนนะคะ เนื้อเร็วๆ คือเติมน้ำเกือบพอดีนะคะ แป้งเขาจะจับกันนะคะ เป็นก้อนแล้วก็ นวดนวดนวดแล้วก็บี้บี้บี้ออกนะคะ แต่ก่อนตอนทำแรกๆนะคะ แม่จะพาเอาใบเตยนะคะ เข้าไปขยำขยำเลยนะคะ ในแป้งเลย แบบนั้นก็ได้นะคะเพื่อนๆ เราก็นวดไปเทน้ำไปนะคะ ถ้ารู้สึกว่าน้ำไม่พอก็เราค่อยๆเติมได้นะคะ หลังจากนี้เราก็สามารถเติมน้ำลงไปได้นะคะ ถ้าสีมันเข้มพอนะคะ หลังจากนั้นเราจะเอาตักแป้งนะคะ ที่เรานวดที่เราที่เป็นน้ำนะคะ ที่เราผสมเสร็จแล้วนะคะ เอาไปปั่นใส่เครื่องปั่นนะคะ ถ้าเราอ่าส่วนผสมเราถูกนะคะ ตายตัว ถ้าเราผสมดีนะคะ ตอนเราไปทอดนี่เขาจะไม่แข็งนะคะ เวลาเขาฟูขึ้นนี่ ขนมนะคะ แป้งก็จะนิ่ม ถ้าทอดให้กรอบ มันจะกรอบข้างนอกนะคะ กรอบข้างนอกตรงแผ่นขอบนะคะ แล้วข้างในก็จะนุ่ม เวลากินนี่มันจะอร่อยนะคะ บางคนเห็นบางร้านเขาทำเขาก็อ่า ก็ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นฟูเป็นกลีบดอกนะคะ ก็จะฟูธรรมดา แต่ก็แล้วแต่สูตรนะคะ แต่ว่าสูตรนี้จะขึ้นดอกสวยนะคะทุกคน นะคะ เรานวดอีกสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะเอาไปปั่นนะคะทีนี้ การนวดการคลึงแป้งก็ใช้เวลานานอยู่นะคะ ถ้าเราทำแบบเร็วๆลวกๆมันก็แป้งก็จะไม่ ไม่ ไม่ขึ้นดีนะคะ เราจะอาศัยการนวด ยิ่งนวดนานยิ่ง ยิ่งได้ผลดีนะคะ แล้วก็ขึ้นกับการพักแป้งด้วย พักแป้งแล้วก็แช่ในตู้เย็นเลยนะคะ จริงๆแป้งเราถ้าทำไม่หมดนะคะ ก็ได้ประมาณ สองสาม คืนก็ยังไม่ ไม่บูดไม่เสียนะคะ แป้งเขาก็จะมีเสียเหมือนกันนะคะ ถ้าเราทอดไม่หมด แต่ลงทุนก็ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ราคาแป้งนะคะ น้ำตาลก็ขึ้น ทั้งกะทิอะไรนะคะ อันนี้แต่ก่อนก็เคยทำขายนะคะ ทอดขาย ที่เป็นตลาดนัดนะคะ ทอดขายก็คนชอบกินนะคะ มันหาซื้อยากค่ะ คนก็ไม่ค่อยทำนะคะ ทำก็ไม่ได้สวยค่ะ บาง บางทีเวลาเราทำ ถ้าเรานวดแป้งไม่ได้ หรือว่าเราผสมแป้งผิด แล้วเวลาเราทอดก็จะติดกระทะนะคะ ส่วนกระทะนี่เราจะใช้กระทะธรรมดาก็ไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นกระทะก้นหนา เป็นกระทะเหล็ก กระทะทองแดงนะคะ อันนี้ก็ใช้กระทะใบเล็กๆนะคะ ทอด นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตักแป้งนะคะ ไปปั่น เราก็จะใช้เครื่องปั่น จริงๆถ้าเราไม่เมื่อยนะคะ เราก็ตีแบบนี้ก็ได้ ใช้ทัพพีตีเอาเลยนะคะ เราก็จะตักไปปั่นนะคะ เพื่อประหยัดเวลาค่ะ ขนาดบางทีตวงแป้งแล้ว เรามาทำบางครั้งก็ยังทำได้ไม่ ไม่ดีเหมือนเดิมนะคะ พอเสร็จนะคะ เราก็จะมาทอด อันนี้คือทอด อ่า เสร็จ คั้นแป้งเสร็จแล้วก็ทอดนะคะ ก็จะไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ เราต้องรอให้เขา อ่า พักแป้งในตู้เย็นก่อนนะคะ กระทะก็จะเป็นกระทะเหล็กนะคะ ที่ดำๆไม่ใช่สนิมนะคะ มันเป็นกระทะที่เป็นแบบของเขาเลยนะคะ อันนี้ขัดก็ไม่ออกนะคะ เพราะตอนซื้อมาก็เป็นแบบนี้เลย นี่ค่ะ เขาจะค่อยๆขึ้น แตกฟูเป็นกลีบนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ ถ้าอยากลองเอาไปทำเป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพที่ใครกำลังมองหาอาชีพที่จะทำอยู่ก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำดูได้นะคะ ก็ทำเรื่อยๆเราก็จะจำสูตรได้นะคะ ก็อันนี้กำลังขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เขาจะขึ้นยังแตกยังขึ้นฟูไม่ดีนะคะ ถ้าเราคั้นได้พักแป้งได้เขาจะขึ้นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นที่ทำขายนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ